สมัยก่อนพี่เรียนช่างยนต์ที่เทคนิคนครปฐมตอนนั้นพี่ยังอยู่ปวสอยู่เหลืออีกสองปีก็จะจบปริญญาตรีเนี่ยทางบ้านเนี่ยก็บอกให้จบก่อนนะแล้วค่อยบวชใจพี่รุ่มร้อนมากเลยอยากจะบวชช่วงเนี้ยไม่รู้เป็นอะไรตอนหลังพี่ถึงรู้ไงถ้าเราไม่ได้ตัดสินใจบวชตอนเนี้ยเราจะไม่ได้เจอหลวงพ่อ กระแสศรัทธาหลวงพ่อไม่ว่าจะเป็นเป่ายันก่อเพชรที่มีประสบการณ์ต่างๆคนไปอุบัติเหตุไม่เป็นอะไรอะไรเงี้ยจะโด่งดังมากถึงขนาดรถติดเป็นสิบสิบกิโลเลยจากวัดอะถึงอุทัยเลยนะขยับไม่ได้บางคนอาราธนากันตรงนั้นเลยข้างทาง
ในช่วงเวลาปีสามห้าพี่แก้วเชื่อไหมว่าหลวงพ่อท่านรู้
พรรษาสามสี่ท่านป่วยท่านจะไม่ลงสอนเลยท่านบอกว่าท่านสอนทิ้งทวนท่านอาจจะไม่อยู่แล้วคืนนั้นเลยไงความดันท่านตก พระศพท่านกลับมาร้อยเมตรเนี่ยนกเอี้ยงนกอะไรนี่เกาะตามเสาไฟนี่ดำหมดเลยอ่ะยาวเลยนะหมาที่ท่านเลี้ยงหอนกันระงมเลยแล้วก็เหมือนกับตอมใจอะไรอย่างเงี้ยตายก็มี ทางวัดก็วุ่นวายน่าดูตอนนั้นโทรถามไปทางสมเด็จท่านว่าทำยังไงท่านก็บอกว่าหลวงพ่ออยู่ข้างบนแล้วเผื่อหลวงพ่อฟื้นทำเป็นโลงมุ้งก่อนมุ้งลวดข้างบนให้หายใจให้อากาศมันโฟอะไรประมาณนั้นยังมีความหวังว่าหลวงพ่อจะฟื้นสามวันเจ็ดวันห้าสิบวันคอยเฝ้าหลวงพ่อนะถ้าฟื้นเราจะได้ประคองจะได้เข้าไปช่วยหลวงพ่อกันอะไรประมาณเนี้ยความหวังจนถึงร้อยวันอะไรเงี้ยไม่ได้ลงมาแล้วท่านท่านนิพพานแล้วอะไรเงี้ย
ครับ เป็นผมคงเศร้าน่าดูนะ